สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนู ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม จากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่า ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของชาวราศีธนู ชาวราศีธนูค่ะ ธาตุไฟ พระพฤหัส เลขห้า เป็นดาวเจ้าเรือน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม ของทุกๆปีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องแรกค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน ช่วงนี้การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขึ้นมา The Lover ค่ะ เป็นงานที่คุณถนัด เป็นงานที่คุณรักนะคะ แล้วก็เจ้าของธุรกิจการค้านะคะ เกี่ยวกับของสวยๆงามๆค่ะ ของผู้หญิงเปิดร้านเสริมสวยนะคะ เอ่อ เพ้นเล็บทำเล็บอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นงานที่คุณเหมือนกับว่าเป็นประชาสัมพันธ์การติดต่อสื่อสารอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็เป็นคนกลางนายหน้าอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นค่อนข้างโดดเด่นนะ ส่วนคนที่ทำ ส่วนคนที่กำลังมองหางานค่ะ จะมีเกณฑ์ได้งานนะคะสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณถนัด แล้วก็สิ่งที่คุณชอบนะคะ จะมีความท้าทายเข้ามานะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ หลายๆที่นะคะ เข้ามาติดต่อคุณนะคะ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ ว่างานไหนเป็นงานที่ใช่ของตัวเราเองนะคะ เป็นงานที่ถนัดนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินค่ะ ขึ้นมาดูค่ะ วันเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่คุณลงทุนไว้นะคะ เอ่อ ค้าขายที่ดินนะคะเอ่อ ขายคอนโดอย่างเงี้ยค่ะ ที่อยู่ที่อาศัยนะ แล้วก็เป็นงาน เอ่อ เป็นเกี่ยวกับคุณลงทุนไว้พันธบัตรนะคะ เป็นค้าทองค่ะ ค้ากำไรอย่างเงี้ยค่ะ ทองคำ เพราะช่วงนี้นะคะ แล้วก็ยังเป็นเรื่องหุ้นด้วยนะ ก็จะได้กำไรกำไรเป็นกอบเป็นกำค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ท่านบอกว่าสุขภาพช่วงนี้นะคะ เอ่อ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องกรดไหลย้อนอะไรที่เคยเป็นนะคะ เหมือนกับว่าไม่ว่าจะเป็นอากาศนะคะ เอ่อ ภูมิแพ้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็ให้ระวังนะจ้ะ วันนี้ที่บอกว่าเหมือนกับเป็นพาหะที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเข้ามานะคะจ้ะ เพราะฉะนั้นให้ดูแลสุขภาพนิดนึงนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักช่วงนี้นะคะ ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ คนที่ยังไม่มีคู่นะคะ ท่านบอกว่าให้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินเนาะแล้วก็เรื่องสุขภาพนะจ๊ะ เรื่องความรักช่วงนี้ไม่โดดเด่นนะคะ พับโปรเจกต์ไปก่อนนะ ส่วนคนที่มีคู่ค่ะ ท่านบอกว่า เอ่อ เหมือนช่วงนี้เราจะต้องเหมือนกับใช้ความคิดนะคะ ว่าเราจะต้องทำงานแบบนี้ แล้วก็ให้ได้เงินมาแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ วันเราเหมือนก็ห่างๆกับคู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสนะคะ ให้ไปหาเวลาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ สาน เอ่อ สานความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคู่นะ วันก็คือจะได้เหมือนกับมีการพูดพูดคุย มีเวลาให้กันและกันบ้างนะจ๊ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ดวงชะตาโดยรวมนะคะ มีอะไรโดดเด่นพิเศษในช่วงนี้บ้างนะจ๊ะ อืม จะมีการเดินทางไกลค่ะ ช่วงนี้นะคะ เอ่อ ไปเหมือนกับว่างานของคุณน่ะจะมีการติดต่อการเดินทางไกลนะคะ หรือว่าอย่างที่บอกว่าคนที่มีคู่เกี่ยวกับเรื่องความรักคือจะได้ไปพักผ่อนหย่อนใจไปต่างจังหวัดหรือว่าไปต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะ จะมีเกณฑ์เดินทางนะคะ แล้วอะไรดีๆก็จะได้เข้ามา สิ่งดีๆก็จะได้เข้ามานะคะ แล้วก็ยังมีอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับคุณจะต้องเหมือนได้ซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมอะไรบางอย่างเงี้ยค่ะนะคะมันก็คือลองลองเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนกับว่าให้ลองจัดสรรเรื่องการเงินดีๆนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะต้องได้มาซ่อม ซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือช่วงนี้นะคะ หนึ่งเดินทางไกลค่ะ สองมีเกณฑ์จะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะ มาดูว่าท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับเราเทวดาประจำตัวคุณเอง เมจิกเซียนปาฏิหาริย์ค่ะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เข้ามานะคะ กระทบคุณไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องความรักนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือคุณจัดสรรดีๆ อะไรดีๆ ก็จะได้เข้ามานะคะ ท่านบอกว่าเหมือนกับว่าเอาใจเข้ามาใส่ใจเราบ้างอะค่ะ จะเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะ ค่ะ ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีธนู ขอให้ชาวราศีธนูค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ คิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้ได้อย่างที่เราคิดหวังดั่งปรารถนานะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังการทำนาย เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ